โปรไบโอติกคืออะไร โปรไบโอติกคือจุลินทรีย์ชนิดดีที่มีประโยชน์ต่อลำไส้ อาศัยอยู่ในระบบทางเดินอาหาร หน้าที่หลักคือปรับสมดุลลำไส้ ช่วยเรื่องการย่อยและการดูดซึม เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันร่างกาย ข้อแตกต่างของโปรไบโอติกและพรีไบโอติก โปรไบโอติกคือจุลินทรีย์ตัวดีมีประโยชน์ต่อลำไส้ ส่วนพรีไบโอติกคือเส้นใยอาหารที่ไม่สามารถย่อยและดูดซึมได้ เป็นอาหารของโปรไบโอติก สรุปง่ายๆคือพรีไบโอติกเป็นอาหารของโปรไบโอติกนั่นเอง ใน Medaily Pro Fiber เราอัปเกรดผลิตภัณฑ์ นอกจากจะมีพรีไบโอติกแล้ว ยังเพิ่ม probiotic ไปถึง สาม ชนิด เป็นจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านตัว นอกจากระบบขับถ่ายที่ดีขึ้น ยังช่วยเรื่องสุขภาพที่ดีและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายด้วยค่ะ การประสาน probiotic และพรีไบโอติกเข้าด้วยกัน เราเรียกว่าซินไบโอติก โดยทั่วไปแล้ว probiotic และพรีไบโอติกจะพบจากแหล่งอาหารคนละประเภท แต่การรับประทานอาหารเสริมที่เรียกว่าซินไบโอติก จะช่วยให้เราได้รับทั้งสองอย่างไปพร้อมกัน ส่งผลดีต่อร่างกายในหลายระบบ ซึ่ง Medaily Pro Fiber สามารถเรียกได้ว่าเป็นซินไบโอติกค่ะ หมอจะอธิบายกลไกการทำงานของ probiotic ดังนี้ หนึ่ง ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย รูปนี้นะคะเป็นเซลล์ผนังลำไส้ probiotic ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ผนังลำไส้ได้ หรือป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกายนั่นเอง สอง เสริมภูมิคุ้มกันร่างกาย ป้องกันภูมิแพ้ ปกติปฏิกิริยาการแพ้ของร่างกาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากระบบทางเดินอาหาร probiotic ช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน โดยออกฤทธิ์ผ่าน T เซลล์ กระตุ้นสารป้องกันภูมิแพ้ต่างๆ ให้ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น สาม เพิ่มความแข็งแรงให้ลำไส้ คนที่มีปัญหาระบบขับถ่าย ส่วนใหญ่เกิดจากลำไส้แปรปรวน ทำให้มีอาการท้องผูกสลับท้องเสีย probiotic จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้ลำไส้ ลดอาการลำไส้แปรปรวนได้ สี่ ลดการอักเสบของผนังลำไส้ และป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ได้ค่ะ probiotic ที่ใส่ใน Medaily Pro Fiber หมอใส่ไป สาม ชนิด ได้แก่ Bifidobacterium animalis Bifidobacterium longum Lactobacillus rhamnosus ข้อสำคัญในการเลือก probiotic เนื่องจาก probiotic คือจุลินทรีย์ที่มีชีวิต ถูกทำลายง่ายจากน้ำย่อยในทางเดินอาหาร ดังนั้นเราต้องเลือก probiotic ที่คงสภาพดี เมื่อทานเข้าไปสามารถทนต่อน้ำย่อย และเกาะกับผนังลำไส้เพื่อทำงานได้จริง ตัวที่เราเลือกคือ ProNewLife InProtect ProNewLife มีเทคโนโลยีการเคลือบ Micro Encapsulate Freeze Drying โดยเป็นการเคลือบถึง สาม ชั้น เพื่อให้โปรไบโอติกคงทนและมีประสิทธิภาพ เคลือบชั้นที่ หนึ่ง ด้วย Non-Reducing Sugar เพื่อรักษาโครงสร้างหลักของโปรไบโอติกไว้ เคลือบชั้นที่ สอง ด้วยเคซีน เพื่อรักษาหน้าที่ของโปรไบโอติกให้ทำงานได้เต็มที่ เคลือบชั้นที่ สาม ด้วย โอลิโกแซคคาไรด์ and โพลีแซคคาไรด์ เพื่อลดการทำลายจากสิ่งแวดล้อมภายนอก เช่น อุณหภูมิ ความชื้น ออกซิเจน ด้วยเทคโนโลยีนี้จึงทำให้โปรไบโอติกของเรามีประสิทธิภาพเห็นผลจริงค่ะ มาดูงานวิจัยโปรไบโอติกแต่ละชนิดกันค่ะ ว่าสามารถทำงานได้ดีจริงไหม ตัวแรก Bifidobacterium animalis จากงานวิจัยพบว่าคงทนต่อน้ำย่อยในกระเพาะ และเกาะกับผนังลำไส้ทำงานได้จริง ตัวที่สอง Bifidobacterium longum จากงานวิจัยพบว่าคงทนต่อน้ำย่อยในกระเพาะ และเกาะกับผนังลำไส้ทำงานได้จริงค่ะ ตัวที่สาม Lactobacillus rhamnosus จากงานวิจัยพบว่าคงทนต่อน้ำย่อยในกระเพาะ เกาะกับผนังลำไส้ได้จริง ทำให้ผนังลำไส้แข็งแรงขึ้นได้ ลดความแปรปรวนของลำไส้ ได้แก่ลดอาการท้องผูกและลดอาการท้องเสียได้ ดังนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่าโปรไบโอติกทั้ง สาม ตัวที่เราใส่ลงไป เมื่อทานเข้าไปแล้วมีประสิทธิภาพออกฤทธิ์ได้จริง โดสการรับประทานโปรไบโอติกตามงานวิจัยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น ล้านตัวต่อวัน ซึ่งใน Medaily Pro Fiber เราใส่ลงไปถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านตัวต่อซองค่ะ